อันนี้เหรอ
เอาชุดเล็กชุดใหญ่คะ
ต้องมาซื้อไอ้นี่ก่อนไปไหว้นะคะทุกคน
ค่ะ
ไม้
ดอกไม้โรยเหรอคะ ถุงละ20ค่ะกับ50อันนี้ค่ะ อันนี้8 บาท 11 บาทค่ะ
เออซื้อให้มาเลยอ่ะ ของแล้วค่ะมีลงดอกไม้ด้วย เขามีไหม ไม้วง
ก็มีค่ะ
โกงอ่ะ โกงอ่ะ
ต้องเอารถแต่เอาอะไรปะเนี่ย เอาปะ
อันนั้นจะทำผู้หญิง
เอาไหม
ขายนะจะบอกเนี่ย
ต้องซื้อกันแล้ว
ถามนี้ถามนี้
ปุ๊บ
เอาพวกรถบ้านอะไรปะเอาไหม
อันนี้คืออะไรรถยนต์
เอาไหม
เดี๋ยวนายายอยู่ค่ะ
อ๋อเอารองเท้า
ผู้หญิงค่ะ
ต้องซื้อของเข้าไปไหว้ก่อนนะคะทุกคนก่อนที่จะตรงนี้ก็คือ ไปไหว้ตรงนู้นก่อน นู้นไปจุดธูปไหว้ตรงนู้นก่อน คนก็จะเยอะนะวันเนี้ย วันนี้คนเยอะมากเลย
20ค่ะ25ทองแท่งเอากล่อง กล่องกล่องเลยมากกล่อง พอแล้วค่ะ
อันรู้ดอกไม้ด้วย
เป็นเงินไทยเท่าไหร่ดอกไม้อันนี้
ร้อนไหมเอิร์ธ
100บวกเอ็งจะไปเข้าห้องน้ำไปเจ๋งไปไหนแล้ววะ เจ๋ง
เอิร์ธจะเอาอะไรบ้าง
ซื้อละไป 40 40ที่ถูกถูกนะ ที่ถูกถูกแล้วแถมมั่งก็ได้มาซื้อทุกปี จ้ะ จ้ะ
มีแถมไหม
มีแถมไหม
ตะโกไอ้นี่ไอ้ไม้เนี่ยตะโก
ขายบ้านแถมรถใช่ไหม
ค่ะลูกขายบ้านแถมรถแถมรถ3 คันเลย
คนมันจะเยอะมากเลยบางคนเขาจุดมันเห็นปะทุกคนเห็นปะ
ถ้ามีรถ2 คันแล้วมีมอเตอร์ไซค์แถมอีกคันนึงให้3 คันเนี่ย
ร้อนนิดนึงนะวันนี้ คนเยอะมาก เดี๋ยวค่อยไปดูตรงนู้นกันต่อ
ว่าบุรุษใหญ่
เราจะไปหลุมเขาเรียกอะไรนะพ่อ
ๆสารเนี่ยตรงศพ
หลุมศพใช่ไหม ทางไปหลุมศพคนก็จะมาเต็มเลยเบอร์ ใช่ไหมกัด ยอดเลย หิวข้าวยัง ยัง รถจอดกันเยอะมันก็เลยทำให้แบบ ข้างๆกลายเป็นไม่มีที่ที่จะรถวิ่งอ่ะ อะไร รถตู้โตโยต้าวะเนี่ย
ตี
โอ้โห ใหญ่จังวะพี่
กระจกข้างฉันมองไม่เห็นนี่เด้อ
โอ้มาขยับมานี่ก่อน
หก
เขาก็มาหลุมของนี่ไง เออ อากงอาม่าไง เพราะว่าเขาถ่ายรูปลงในกลุ่มอยู่นี่ ฟ้าเข้ากลางเต็นท์ปะ
กลางแล้ว น่าจะ
บังคับให้กลางเลย
เริ่ม แปลก
บังคับให้กลางเต็นท์เลยนะ จะบอกว่าเขาโทร
เนี่ยกลัวมันกลางให้เลยแหละ
มันโทรมันไม่ได้โทรนะแบบกลางเลยกลางเลยจ้ามัน ยังไม่ทันได้บอกอะกลางเลยอะ
นี่เม้งแป๊กเลย อยากได้เนี่ย
ถึงแล้วทุกคน
จิกเม้งเนี่ย
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เจอภาพดีไหมเราเจอภาพเลวร้ายก็ซ่อม
ถึงแล้วถึงแล้วนู่น
รถเขาก็ช่วงล่างพังหมดแล้วนะ
หลุมศพแม่อยู่นู่น นู่นหลุมศพ อาม่าอยู่นู่น
เหลามาก
นั่นไงเรามาอยู่นู่นเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นพี่นัทนู่นนั่นแหละเดี๋ยวเราก็จะลงนะ
ไม่นึกว่าจะมีคนกินกันนะ
ไม่ใช่นั่งดินั่งก่อนนั่งก่อนเออนั่งก่อนนี่เอา
สู้ นั่งไป แบ่งกัน
นั่งโต๊ะนี่ นั่งโต๊ะก่อนนั่งโต๊ะ
ตลอดอย่างเลย
หมอได้
อ๋อ
นั่งโต๊ะเฮ้ยเออสุดยอด
อันนี้เป็นหลุมศพ ของเหล่ากงเหล่าม่านะคะ
มีก็มี
ต้องซื้อของกินเข้าไปเลยนะ
ไม่ได้ใส่
เงียบจัดไม่มีอะไรเลย
ไม่เฉย
ไม่มีอะไรเลยนะน่ะน้อยมากเลย
แต่นั่งกินสามจานไหมข้าวอ่ะ
ไปในรูปไปในรูปไปในรูปไหม
อร่อยไหมเก๋
ไปในรูป
นี่ใครนี่
อร่อยมากเลยเนาะเบาจนแม่
แล้วสอนเรียกอะไรเนี่ยหนูสอนเรียกย่าเหรอเรียกย่าเรียกยาย
47
ต้องเรียกย่าเอามา
เล่น GTA ก่อนเล่น GTA
อร่อยป่ะ
หมดตัวเป็นเกย์ป่ะเนี่ยจับไข่ผู้ชายเนี่ย เป็นเกย์ป่ะจับไข่ผู้ชาย
แม่โกสวัสดีเขาไปช่วยแม่โกถือหน่อยเด็ก
โอ้ยสกอร์สุดยอด ปีนี้เจอหมดเลยนะ
ชาวเรา
อะไรอ่ะ
เราลาแล้ว
หลุมแม่ต่อนะคะเมื่อกี้หลุมเรากงเหล่ามานะทุกคน หลุมนี้ จ๊ะเอ๋ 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 จ๊ะเอ๋ไม่รู้มันยิ้มดูดิดูมันยิ้มดิจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ซูมเข้าไปยันหน้าไหน โอก้าเหรอ โอก้าเหรอดีดีดี
ไปบ้านเราปูหมอไม้ฝั่งนู้นยังอ่ะ
เอานุช เอาน้องหนู น้องหนูเอากัดเนี่ย
เจอทูบแป๊บนึง
มานั่งนี่เร็ว
เอาเร็ว
มา
เยอะจัง
มาเร็ว มานั่งนี่มา นี่มานั่งกลางนี่กลาง มา
สุกัญญาตวนใช้ไล่รับไป
นี่ เผาบ้านแล้วเลย นี่ดูนี่เผาบ้านแล้วบ้านมันไหม้แล้ว
เออเธอทำรองเท้ามาปิว
มีรองเท้าด้วย
สุกัญญาตวนใช้ไล่รับไปใช้ ค่อยๆค่อยๆไป ร้อนบ้านมีทองมีเสื้อผ้ามีรองเท้ามีเครื่องประดับนะ
ปิวอะไรปิวอะไรระวัง
ร้อนมากเลย
พัดพัดตรงนู้นนี่
พัดอะไรมันไม่ไปหรอก
เราอุ้ยพี่หมอตรงนู้น
อะไร อะไรเนี่ยพัดอะไรมันไม่ไปหรอกอยู่ลมแรงเยอะ
เนี่ยพัดก็ไปอยู่นะ
ไปดูลม
เนี่ย
ลมมาทั้งนั้นเลยเอามือพัดบ้าเลย
มันไงไปช่วยได้ได้ มาเอาไปใช้ มาเอาไปใช้ เอาไอโฟนไลน์มาหาเอิร์ธ
เกมอยู่ เดี๋ยว เล่นเกม
เอ้ากินมีน้องกินนะ
ทักมา
ขอเจี๊ยบพอลองกินดู
เอาไปเผา
พอร้อนโอ้ย
ทางนี้
ลมพัดมาระวังนะลมเข้าจมูกตอนเด็ก
กงเรียก เอาแอปเปิ้ลมีมีดหรือเปล่า
โอ้ยร้อนจริง
เอาเด็กหันหน้าใช่ไหม
เออลมมาแล้ว
วางไว้ให้อยู่เนี่ย ป้าหลบก่อน อ๋อเขาหนักเองช่วยเขายกไปก่อน
ไข่ต้มไปยัง
เราดูผิดทางผิดแล้วเนี่ย
โอ้ยตายแล้ว
ทำอะไรกัน
เออ
ทำไม ไปอยู่ตรงนั้นอะกัดมองมา
เขาบังไว้ให้อยู่เนี่ยบังไว้ให้อยู่เนี่ย บังไว้อยู่เนี่ย
กล้าเริ่มงองแงเลย
มันไม่ขึ้นรถแล้วค่ะพี่เจ๋งอะไรจะเอาไป
เจ๊
ไปทะเลอ่ะ
ให้เอาไปทะเลกินอ่ะไข่อ่ะไข่พวกเองเอาไปเลยไป
ข้าวเกลือไปกิน
ไม่ดูลูก
บังไว้ให้เนี่ย
เออดูเด็กๆนะ อย่าอุ้มไปชายทะเลนะเว้ย
เออไม่อุ้มไปทะเล
กูเสียว